ไปขโมยไข่ไดโนเสาร์กัน ตัวไหนมันไข่อะน้องภพเหมือนกับเหมือนกับตัว <laughs> เหมือนเลยเนี่ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ยคำรามแปลว่ามันออกลูกหรือเปล่าคลอดลูกหรือเปล่า ฮะเฮ้ยเห็นอะไรเห็นอะไรระวังตกน้ำ ระวังนะโอ้ย ตัวเราตัวเราต้องรีบวิ่งหนี สลามเมนเดอร์สไลเดอร์ปลาดุกนี่หว่า มา
ไข่มันเนี่ย
เหมือนในพุงมันมีไข่ด้วยเนี่ย เฮ้ยนั่นน้องโอ้ มีไข่หรือเปล่าตัวไหนร้อง มันไปขโมยมาอีกทีแล้วเราก็มาขโมยอีกทีแล้วเราก็วิ่งหนี จะได้ไข่เต่าล้านปีมาก็ได้นะน้องภพปะ ตอนนี้ตอนนี้เรามาอยู่กันมีตัวอะไรอ้าปากอยู่ข้างหลังเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้เราข้ามดินแดนมาแล้วทุกคน เรามีภารกิจค่ะ ตอนนี้มันคือ
ไดโนเสาร์คอยาว
ใช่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 เราอยู่ในดงไดโนเสาร์เพราะตอนนี้มันคือฤดูวางไข่ของไดโนเสาร์เพราะฉะนั้น
เฮ้ย วะไข่เยอะ
เรามีภารกิจในการไปขโมยไข่ไดโนเสาร์กัน
แต่ตอนนี้เราไปขี่จระเข้กันก่อนดี
แล้ว
ไปเร็ว
กว่า
ไป
ไปทำอะไร
ไปหาอะไรนะ
ไปหาอะไร
จระเข้เหรอผม
ไม่ใช่มันคือ
ระวังขี้เอ้ยไม่ใช่ระวังน้ำเปียก ไหนโอ้ เป็นไงลูกตูดสุก
ไม่ไม่ไม่
โอ้
เหมือนเราเราน่าจะนั่งไม่ได้แล้วล่ะ
ตัว ทำไมอ่ะสุก
มันจะบุก
เพราะเนี่ยเนี่ย
โอ้มันจะบุบมันจะบุบ
เนี่ย มันยวบอ่ะ
โอ้
เนี่ย
อ๋อแสดงว่าจระเข้ตัวนี้มันอยู่มานานมากจนกระทั่งมันเปื่อยแล้วเนี่ยเอาพี่พี่กัดโดนงับแขนแล้ว
ลอยเลยเป็นลอยเลย
มันอยู่มานานกี่ล้านปีแล้วเนี่ยน้องภพ
หนูไม่โดนหนูไม่โดนกัด
เดี๋ยวขอล้วงคอมันก่อนนะ
เหรอ เฮ้ยน้องภพระวังมันจะกินบูบี้นะมันอาจจะชอบลิงบูบี้นะ
เอาไปกินเลย
เอาไปกินเลยอ้าว
ทีหลังมันไม่ได้แล้วมันมัน
มาตอนนั้นยังขี่ได้
น้องภพขี่ได้ ปีนี้มันเริ่มมันเริ่มผุเพราะว่ามันเก่าไงดึกดำบรรพ์แล้วไงลูกอยู่มาสิบล้านปีแล้วไง
แล้วตัวเนี้ย
สิบล้านปีแล้วหุยแต่
อันนี้ไดโนเสาร์คอยาว
ใช่ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจเราต้องรู้ก่อนว่าตัวไหนมันไข่อะน้องภพ
ตัวนี้แน่เลยหนูรู้
ฮะ เหรอ
หนูรู้ดี
รู้ได้ไงว่าตัวไหนมันมีไข่ ฮะ
ต้องดูตัวที่มันตัวใหญ่ๆอะค่ะ
เหรอ
ตัวที่ท้อง
ท้องใหญ่ๆ
ตัวที่ท้อง
โอ้ยเราไม่ได้
เอาไข่มา
เอาไข่มามันจะเตะเราก่อนนะสิอย่างนั้นอ่ะ เอาไข่มาอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อไม่ค่ะเราก็แค่สังเกตไข่มันนะคะถ้ามันวางมันแล้วเราจะเห็นมันเลย
เออเราจะเห็นเลยใช่ไหมไข่ลงมาแบบจากตูดโป๊ะอย่างนี้เลยเหรอ
แบบพุ่งลงพื้น
พุ่งลงพื้นอย่างนี้แน่ๆเลยอุ้ยตัวนี้มันยาวมากๆเลยน้องภพอุ้ยระวังมันจะตวัดหางโดนหัวน้องภพนะปับ
เฮ้ย
อุ้ยเปียก
เฮ้ย
อุ้ยเปียกโอ้โหว่าแล้ว
มันโดนขาพี่การน้องพ่อ
ลงน้ำไปแล้วไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวล้างทีเดียวไม่เป็นไรค่อยๆเดินนี่น้องภพต้องก้มดูด้วยเพราะว่าตอนนี้ฉี่ไดโนเสาร์มันเต็มพื้นมากเลย เขารดน้ำไว้ลูกมันต้องคอยระวังน้ำเปียก
นี่มันคืออะไรเนี่ย
ต้อง อย่าเพิ่งเหยียบไปแรงนะค่อยๆวัดระดับน้ำไปด้วย เปียกมาก ฉี่ไดโนเสาร์เต็มพื้นมากเลย โอ้แล้วตัวนี้ล่ะ ใหญ่มากน้องภพมันไม่กัดหนูเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยใครวะใครใคร
มันเป็นอะไรเอาไข่
ใครเอาใครมาใครมา
นั่นน่ะสิแล้วเราจะเจอตัวไหนได้เนี่ยตอนนี้เราหามาสามตัวแล้วเนี่ยอุ้ยตัวก็ใหญ่อย่างนี้เนี่ยน่ากลัวนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเสียงดังมากเกินไปอะเฮ้ยอะไร
แต่มีลูกมันด้วย
มีลูกมันด้วยเหรอ
เมื่อกี้เจอ
เจออะไรเจออะไร
เจอญาติเดียวกับตัวเนี้ย
ญาติเดียวกับตัวนี้ตัวตัวไหนตัวไหนน้องภพ
นี่นู่นไง
ไหนเจออะไร บูบูเหรอ
ไม่ไม่ใช่มันคือกอริลู
ตอนนี้ลูก โอ้ไหนโอ้ ก็อดซิลล่าอะไรล่ะ อุ้ยมันคือลิงคองอ่ะ มันคือ
เป็นญาติเดียวกับลาบูบูเลย
กอริล่า
ใช่ มันเป็นญาติกับลาบูบูหน้ามันเหมือนมากดูสิ
คนลีล่า
โอ้หน้าเหมือนมากเลยเหมือนกับเหมือนกับตัว <laughs> นี่จะว่าไปมันก็เหมือนกันนะเดี๋ยวขอขอเทียบก่อน อุ้ยเหมือนเลยเนี่ยเพื่อนๆลิงบูบี้อันนี้เหมือนลิงบูบี้แล้วมันเหมือนตัวลาบูบูด้วยไหม
น่าจะเหมือนนะ
เอ๊ะมันจะว่าไปมันก็เหมือนพี่กัดอยู่นะ
เฮ้ย
<laughs> หน้าเหมือนกันเลย
เฮ้ยตกใจ
เนี่ย เหมือนเลย
ป๊าป๊าได้ยินเสียง
ฮะ
ได้ยินเสียงมันคำรามเหมือนคำรามมันจากข้างหลังเราเมื่อกี้
อ๋อ
คำรามตัวอะไรคำรามอะ
ไม่รู้แถวแถวนู้น
บูบี้หรือว่าไดโนเสาร์คำรามเฮ้ยคำรามแปลว่ามันออกลูกหรือเปล่า หาน้องภพคลอดลูกหรือเปล่า มันคลอดลูกหรือเปล่า เฮ้ยน้องภพจะเจอไหม ฮะ ฮะเฮ้ยเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไรระวังตกน้ำ
ไหนไหน เฮ้ย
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 ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมันคาบไข่ตัวเอง
หุย อุ้ยคาบไข่ตัวเองนั่นไง แม่ว่าแล้วเมื่อกี้ที่พี่กัดไปเคาะท้องมันอะ
ท้องมัน
เคาะท้องมันอะมันขย้อนไข่ออกมาทางปากเลยอะโอ้โห
อุ้ยมีมีลูกมันกำลังจะฟักออกมาแล้ว
โหลูกมันกำลังจะโผล่ด้วยเอ้ยเอาแล้วเรา เราจะกล้าเอาไหมเนี่ยมันจะงับเว้ยจะงับเว้ยนั่นเอานั่นเอาอุ้ยจะทับกันอุ้ยเอ้ย รองเท้าหลุด อุ้ยแล้วถ้าเกิดเราเราไปขโมยมันแล้วมันจะไม่งับโอ้ยน้องภพระวังนะระวังนะระวังนะอุ้ยระวังนะระวังนะอุ้ย เฮ้ยทำไมเอ้ยได้แต่ขามา
เฮ้ย
น้องภพได้ขามาข้างเดียว
เฮ้ยพี่กัน
พี่กัดได้มาข้างนึง
เอาไปทำซุปเปอร์
เอาไปทำซุปเปอร์ตีนไก่เอ้ย
เอ้ยนี่มันตีนไดโนเสาร์
ซุปเปอร์ตีนไดโนเสาร์เฮ้ยได้ขามาข้างเดียวเองอะเฮ้ยเดี๋ยวป๊าป๊า โอ้โห ป๊าป๊า
หัว
ป๊าป๊าจะเอาอะไรลงมา จะได้ไหมจะได้ไหมไม่ได้แล้วอุ้ยเอาแล้ว
ป๊าป๊าจะเอาหัวไปต้มยำ
เอาหัวไปต้มยำต้มยำอุ้ยต้มยำหัวหัวกระป๋อมนี่หว่าเอาแล้วทีนี้มันจะกลืนเข้าไปแล้วทีเนี้ยเอาไงดีเฮ้ย ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวมันแตก
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวประกอบก่อน
อุ้ยได้แล้วเอาประกอบใหม่เลยใครไปเด็ดมันลงมาอย่างนี้เนี่ย
เด็ดว่ามันติดกาวไว้ไง
โอ้ โอ้
ไม่ใช่ค่านี้ครับ
โอ้ดูสินะดึงเป็นชิ้นเป็นส่วนเดี๋ยวก็ได้ต้มยำซุปเปอร์กันหรอก ซุปเปอร์ตีนไดโนเสาร์โอ้นี่ลูกมันมาแบบนี้มันกำลังจะออกอยู่แล้วอุ้ยโอ้โหเจ้าให้ลูกเราเหรอเนี่ยอุ้ยอุ้ยทำไงดีได้ไข่แล้วทำไงดี
เขย่าดิผมเขย่า เฮ้
เรา
ย
เราอย่าลืมนะว่าเรามาขโมยนะมันไม่รู้ตัวเราเราต้องรีบวิ่งหนีเร็ววิ่งหนีเร็ว
มันมัน
วิ่งหนีเร็วไปไหนแอบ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  แอบแอบ พี่กัดพี่กัดโดนกินไปแล้วล่ะพี่กัดหายระวังไดโนเสาร์เตะ เฮ้ย ขโมยแล้วอุ้ยได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยพี่กัดพี่กัดพี่กัดไม่รอด เฮ้ยพี่กัดเร็วพี่กัดเร็วอุ้ยเกือบไม่รอดอุ้ยเห็นไหมโดนมันงับแขนเอาไว้เลยนะอุ้ยไหนเป็นไงมือพี่กัดหายไปดูดินิ้วหาย
นี่มันกัดมานี่
โอ้โห
มันกัดมา
โห อันนี้อันนี้ไดโนเสาร์ข่วนหรือว่าแมวข่วนลูก
อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเล็บมันข่วน
<laughs> เหมือนแมวข่วน
กันเลยครับ
เหรอ
โอ้ย
จะแกะเลยเหรอ
พี่มัน
เรามาแกะกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว แกะเลยเหรอเราจะแกะกันเลยใช่ไหมตรงนี้เลยเหรอเอาแล้วเราไม่ไปดูไข่ตัวอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาก่อนไปหาอีกไปหาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอ่ะ
แม่ว่ามันจะมีอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเอานี่มาลูกสีอะไรนะจำไว้ตัวนี้เราได้สีเขียวมาเหลืองไหมเหลืองหรือเขียวเนี่ย
สีเหลืองสีเหลือง
เออเอาใส่หลังคารถไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่เอาใส่หลังคารถไว้เลย ว้าต้องเราเราเราต้องเอาเชือกเขาเรียกว่าอะไรนะเราต้องเอาเชือกล้อมมันไว้ด้วยก่อนที่มันจะกิ้งหนี
นี่ นี่ ไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
ไว้ไหนไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะหนีมันจะเดินหนีเลยนะน้องภพ เราต้องเอาเชือกล้อมมันไว้ด้วยไปยังมีไดโนเสาร์อีกตั้งหลายตัวเลยนะแม่ว่ามันจะต้องเจออีกแน่ๆเลยครับ
แล้วก็อันนี้ตัดกำลังไม่ให้
มันเป็นไดโนเสาร์
เอาเฮ้ย
มันหนีต้องตัดกำลังมันก่อนไม่งั้นมันหนีแน่
จะเอาไปต้มซุปเปอร์
เอาไปต้มซุปเปอร์ก่อน
แม่ว่ามันต้องมีอีกเพราะว่าดงไดโนเสาร์ยังมีอีกเยอะ
มีไดโนเสาร์ที่มันแบบดังๆนั่นก็คือไดโนเสาร์คอยาว
อ่ะขากินด้วยนะ
ไดโนเสาร์คอยาวใช่เสียงดังเลยใช่ไหม
ตัวเองมาแจ๊ค
ตัวแรกเลยที่เราเห็นกันอะไปเราไปดูอีกดีกว่ามันจะต้องมีอีกอะ
ไปดูไดโนเสาร์คอยาวหน่อยป้า
ไปไปดูทางนู้นมีอีก
ฮะ
โอ
เยอะ
้
ไปน้องภพพาเพื่อนๆไปดูไดโนเสาร์ตัวอื่นต่อ เฮ้ยข้างหน้านะมันจิ้งจกหรือเปล่าน่ะ ใช่ไหม ใช่จิ้งจกไหม พี่กัสใช่จิ้งจกไหม <laughs> เหมือนจิ้งจกเลย ตัวเล็กมากอ๋อนี่คือตัวจริงมันก็อย่างนี้เลยใช่ไหม เล็กมากเลยน้องภพมันจิ้งจกหรือเปล่าอะ <laughs> เหมือนจิ้งจกเลยอะแล้วแล้วแม่เจอเหมือนไดโนเสาร์เหมือนตัวปลาดุกเลยอะเหมือนตัวปลาดุกเลยเออเหมือนแย้มากกว่าเหมือนแย้
จิ้งจก
<laughs> ซาลาเมนเดอร์
โอ้โห
หรือว่าสไลเดอร์ หุยเหมือนซาลาเมนเดอร์เลยอะปลาดุกนี่หว่า
หน้าเหมือนปลาดุก
สไลเดอร์ได้นะเนี่ยซาลาเมนเดอร์แล้วมันสไลเดอร์ได้เนี่ย
มันไม่มีหนวด
มีไข่ไหมไข่อ่ะเอาไข่มา
วู้ ไข่อยากกินไข่ซาลาเมนเดอร์บ้างเนาะโอ้อยากมาแกะไข่ซาลาเมนเดอร์กันบ้างเนาะเป็นยังไง อุ้ยแล้วลงไปทำไมลูกในนั้น
มีไข่ไหม
อุ้ยอุ้ยนี่มันตัวนกนี่หว่าเฮ้ยนกมันก็ฟักไข่นะ มันก็มีไข่นะนกอ่ะ
ใช่
เนาะ
ก็มีไข่อุ้ยปาก
ไดโนเสาร์มันก็มีไข่ ยักษ์มันก็มีไข่ฮะ
มันโดนเย็บมาป่ะ
ปากเหมือนมันโดนเย็บเลยอะค่ะ
เหมือนโดนเย็บเลยอ่ะมันเป็น
ปุกปุกปุก
เนี่ย
นกซอมบี้หรือเปล่าล่ะโดนเย็บอ่ะอุ้ยตัวใหญ่อย่างนี้
มันโดนเย็บไม่ให้มันมากัดคนแน่
ใช่เอ้ยแต่แม่ว่ามันเคยกัดมาแล้วแหละอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเคยเคย
ดูดิดูกรงเล็บมันจิดูดิแหลมปิ้งไปดีกว่าหนีดีกว่าเอ้ยเอ้ยช้าง
ไปละหนีละ
นี่มันแม่มดหรือเปล่าอ่ะ
แม่มด แม่มด
ช้างแม่มดอ่ะใช่ไหม
แม่มดค่ะแม่มดไม่ใช่แม่มด
ทำไมมันเล็กจังอ่ะ
แม่มด
ช้างแม่มดอ่ะ พี่ธัญญาเมื่อก่อนบอกช้างแม่มดอ่ะ
ตอนเด็กๆบอกช้างมด
แม่มด อุ้ยข้างหน้ามีอีกสองตัว
เหมือนมันจะสู้กันอยู่
มันกำลังสู้กันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ใช่ค่ะใช่
ดูสิ อุ้ย มันสู้กันจนฉี่แตกนองพื้นเลยน้องภพตอนนี้น้องภพเหยียบฉี่
ซีแรปเตอร์
อันนี้คือตัวซินแรปเตอร์นี่แรปเตอร์มันวิ่งเร็วมากโห
โอ้โหน้ำดอง
อุ้ยแหลมปิ๊งอะแหลมปิ๊ง
น้ำนอง
ฉี่แตกกันเลยเนี่ยมันมันสู้กันจนฉี่แตกเลยภพดูดิน้องเลยน้องภพชอบเหยียบฉี่ไดโนเสาร์เหรอ
โอ้ยลิ้นมันใหญ่มาก
<laughs> ฟันใหญ่หูลิ้นใหญ่มากเอ้ยแล้วนั่นตัวอะไรน่ะนี่นี่มันมีชื่อบอกว่า
สเตโกซอรัส
ใช่นี่สเตโกซอรัสตัวเนี้ยโอ้ยมันสู้กันเหรอ โอ้สเตโกซอรัสมีไข่ไหมอะ
จริงด้วย
มีไข่ไหมอะภารกิจขโมยไข่ตอนนี้เป็นฤดูวางไข่ของไดโนเสาร์พอดี
ใครมา
เอาไข่มาเอาไข่มาไข่อยู่ในท้องอ่ะน้องภพรู้ได้ไง
แม่นี่ไงไข่มันเนี่ย
เนี่ยมันอ้วนไง
โอ้มันอ้วนแล้วก็เลยรู้เหรอว่าเป็นไข่
ไข่ออกมา
กัดอีกแล้วพี่กัดโดนกัดอีกแล้ว
สลัดมาได้
เฮ้อ โดนกัดอีกแล้ว
โอ้ใส่บิ๊กอายด้วยเนี่ย
<laughs> ใส่บิ๊กอายด้วยแต่ว่าสเตโกซอรัสดูหน้ามันมันปากมันไม่น่ากลัวเนาะปากมันเล็กจังเลยอะเหมือนมันไม่กินแบบไม่ไม่เคี้ยวเยอะอะ
มันเหมือน ถ้าสมมติถ้าตัดแล้วไปใส่กับไอตัวนกปีกกันน่าจะเหมือนเลย
เอ อใช่
แค่นั้นแหละน่าจะเหมือนกัน
<laughs> มันไม่ได้มีเขี้ยวเยอะมันคงไม่น่ากลัวหรอก
โหเนี่ยค่ะมี มีตรงนี้ด้วย
อุ้ยแต่แหลมมากนะตรงเนี้ยมือดูดิเหมือนจะมีไข่แต่ตัวนี้ไม่มีไข่อ่ะ ไปหาตัวอื่นดีกว่า
ไข่
อุ้ยน้องภพแอบอยู่หลังไดโนเสาร์อุ้ยตูดเหมือนไข่มันจะออกมาจากรูตูดมันเหมือนกันนะ <laughs> แต่แม่ว่าไม่ใช่ไข่แล้วขี้
นี่ไง แย่
มาแล้วขี้มาแล้ว ขี้ไหลลงมาแล้ว
หนีเรา
ไปดูตัวต่อไป
อยากเข้าไปในนั้นนะคะมันคืออะไรอะคะ
เขาไม่ให้เข้าอ่ะสิ
คือดารา
มันมันคืออะไรคะ
ไม่รู้อ่ะแม่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเลย
พิพิธภัณฑ์หรือเปล่า
โอ้ยอยากเข้าไปอะ
ก็เข้าไปสิ
เข้าไปหลบร้อน
<laughs> สิรินทรานาโคราชแอนซิส โอ้น่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่เจอในประเทศไทยอ่ะ
ชื่อยาวมาก
เนี่ย ตัวนี้จะมีไข่ไหมดูจากพุงแล้ว
ไข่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 
โอ้เหมือนมีนะ เนี่ย เหมือนในพุงมันมีไข่ด้วยเนี่ยโอ
ดูใต้ท้องนี่เออ
้ เราเราไม่ต้องอะไรเราแค่เคาะก็ได้ขอไข่หน่อยเราจะเอาไปต้ม <laughs> ฤดูวางไข่อุ้ยแม่รู้สึกว่ามันมีตัวหนึ่งอะกำลังคำรามอยู่ข้างหลังเราอะเฮ้ยนั่นน้องโอ้
เปิดประตูให้หน่อย
อุ้ยหูกำลังอ้าปากคำรามเลยอะโอ้เอาแล้วแย่เข้าไปอีกแล้ว แย่ทุกตัว
ถ้ามันงับขึ้นมาค่ะ
โดนกัดน้องภพโดนกัด
ถ้ามันงับขึ้นมาค่ะ
โอ้งับจริงๆขึ้นมานะพี่กัดไม่เหลือแล้วแขนอะ
ไม่เหลือแล้ว
เฮ้ย
ไข่มีไข่ไหม
ดูสิดูสิน้องภพสำรวจใต้นี้สิมีไข่หรือเปล่า
ขอหน่อยได้ไหม แต่ไอ้ไข่เมื่อกี้หน้าตาเหมือนตัวนี้อยู่นะ
เหรอเออหน้าคล้ายๆเนาะ
มันไป
เนี่ยแล้วก็มีแขนอย่างนี้นะเหมือนตัวนี้เลยอ่ะ
ใช่เอาไปทำซุปเปอร์
เนี่ยแต่แขนมันแบบมันเป็นอย่างเงี้ย
ไข่เลย
เออเหมือนถือตะเกียบแงบแงบแงบ <laughs> มันมีสองนิ้วอย่างเงี้ย
ใช่
แม่มันไม่ด้วย
อ๋อมีด้วยเหรอโอ้โห มันเอาไปทำไมเอาไว้ฉี่ใช่ไหมไข่มันจะออกมาทางตูดหรือเปล่า
เอาไข่มาไข่ไข่หน่อยขอไข่หน่อย
ขอไข่หน่อยตัวนี้ไม่มีแกะ ไม่มีไข่ ไม่เป็นไร
ตัวนี้
มาดูซิว่าตัวนี้มีไหมอุ้ยตัวนี้นี่มันจิ้งจกนี่หว่า
ชื่อก่อนนะ
ดูชื่อก่อน
นี่ไง
ขาหางยาวมาก
จิ้งเหลนยักษ์
อัน
เออเหมือนจิ้งเหลนยักษ์มากกว่า
อันนี้ โทมิ
อ๋อนี่โทมิโมซอเป็น
โมซอ
อ๋อโทมิ
จิ้งเหลนยักษ์นี่เองอะ
น่าจะญี่ปุ่นแน่เลยค่ะโทมิ
เออน้ำยาล้างห้องน้ำดิโทมิ
มิ
เนี่ยจิ้งเหลนแต่ดูแล้วผอมๆอย่างนี้ไม่น่ามีไข่นะ ดูตรงนี้สิอุ้ยมีไข่อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เมื่อกี้หนูลื่นนะเมื่อกี้
ลื่นเลยเหรอ
เมื่อกี้มันลื่นตรงเนี้ย
เออลื่นฉี่มันหรือเปล่าอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าอายุประมาณร้อยสามสิบล้านปี
โห ร้อยสามสิบล้านปี
ปากโอ้โห
แต่ปากมันเล็กมันอย่างนี้ต้องเป็นไดโนเสาร์กินพืช
มันเหมือนยีราฟเลยมันกินต้น่ไม้
ใช คอยาวอย่างเงี้ย
ถ้ามันฟันมันไม่ค่อยแหลมแบบมันกินพืช
เออ ใช่ปากเล็กๆฟันไม่ค่อยแหลมมากเนี่ยน่าจะกินพืช
นั่นนะคะเนี่ยค่ะถ้าหันเข้าหาต้นไม้คือมันกินพืช
คอยาวนู่นนู่นนู่นก็กินพืช
นู่นอันนู้นก็กิน
สยามโมดอนนิ่มงามอิอะไรเนี่ย
งามอีก
<laughs> กำลังกินต้นไม้อยู่เลย
ได้ยินเสียง
ตัวนั้นกัน
ฮะ
มันไข่อีกแล้วเหรอ
ฮะอะไรอีก
ไข่
รู้เล็กมีไข่อีกแล้วเหรอ
น่ะ
ไหนเอ้า
อยู่บนหลังคา
เฮ้ยอันนั้นเก็บ
เอ้ยอันนั้นของเราไข่ของเราที่เก็บมาได้จากตัวนู้นไง เออหาต่อไปแม่ว่าเดี๋ยวก็ต้องเจออีกอะ ไปไหนเอ้า ไหนอะตัวไหนร้อง
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไม่ได้ถ่ายเลย อุ้ยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหน โอ้ เฮ้ยจริงๆเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
เออขอบคุณ
มันมันมันร้อง
ขอบคุณ
พอมันร้องปุ๊บพอได้ยินเสียงร้องพี่กัดวิ่งมาเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
โอ้ยมันถือไข่อยู่มันไปขโมยมาปะวะเหมือนมันไปขโมยไข่ตัวอื่นมาหรือเปล่าเนี่ย มันไปขโมยมาอีกทีแล้วเราก็มาขโมยอีกทีแล้วเราก็วิ่งหนีแล้วเราก็วิ่งหนี เฮ้ย อุ้ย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 แล้ว
เท้ากินเกิบ
แล้ว ขาล่วงอีกตัวแล้ว
เฮ้ย
โอ
รองเท้ากิน้ขา
รองเท้ากินขาโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
วิ่งจนขาขาเกวดหมด
มันทำไมเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ย
ตายแล้ว
เหนื่อยเลยวิ่งจนขาไดโนเสาร์หลุดหมดเลยอะโอ้
อะไรซุปเปอร์
รู้แล้วไอ้ตัวนั้นไปขโมยมาอีกทีแล้วเราก็ไปขโมยมา
ชาบู
ทำชาบูเหรอ
คุยคุยกัน
ได้สองลูกแล้วเหรอโอ้ย
แล้วมาแกะกันไหมครับ
เฮ้ย ตอนนี้รู้สึกว่า แม่เหนื่อยมาก
จะเป็นเรือ
สองลูกพอยัง
ยัง
น้องภพ
ยังค่ะยังไม่พอ
น้องภพได้ไข่สองลูกพอยัง
พอแล้ว
ต้องไปเจอตรงนู้นอีก
พอแล้วเนาะ
มันจะมี
อืม
เออต้องเจอตรงนู้นอีก
ตรงที่มันแย่งไข่กันอยู่อะค่ะ
อ๋อใช่ใช่มันมีข้างหน้าอีกอะที่มันแย่งไข่เอ้ยอันนั้นน่ะไข่จริงๆเลยนะน้องภพที่มันอยู่ในรังอะแล้วมันมีนกตัวแย่งไข่ไข่ลูกเบ้อเร่อเลยอะ
ฮะ
อาจจะมีก็ได้
มันอาจจะได้ใหญ่กว่านี้ก็ได้
อาจจะเป็นไข่แฝดอยู่ในนั้น
อาจจะเป็นไข่แฝดเลย
ใช่
โอ้โห นี่ไงไข่แฝดได้แล้วเนี่ย
พลัง
เนี่ย สองตัวเลยโอ้โหคากิขาหลุด ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจให้ทั่วทั้งป่านี่แล้วกันตอนนี้ยังเราเรายังไปสำรวจไดโนเสาร์ไม่ครบทุกตัวเลยเดี๋ยวไปดูไดโนเสาร์ให้ครบในป่านี้ด้วย
ใช่
แต่อยากแกะ
เอาเดี๋ยวให้แกะลูกทีเดียวเลยหลังจากที่เราได้ไข่ยักษ์มาแล้วเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้ก็มีเนี่ยมันดูไม่ดุนะพี่กัดไปลูบหัวมันได้เลยเนี่ยใช่ไหมพี่กัดไม่ดุใช่ไหม
เอ้า
ใช่ไม่น่าดู
ที่จริงไดโนเสาร์ทุกตัวค่ะมันตัวใหญ่แต่สมองมันน้อย
เออ
แม่ใครหมดแล้วมาบอก
อ๋อเหรอ ไข่หมดแล้วเหรอ อ้าวไม่เป็นไรแต่มันมีไข่ข้างหน้าเนี่ยไข่จริงๆเลยนะทีเนี้ย
เราต้องทำท่าเหมือนมัน
จริงๆอ่ะ
ไข่จริงๆ
เฮ้ยขาลายใช้ได้เหมือนกันนะลายเดียวกันมันเลยดูดิ
เนี่ย
เออกางเกงกับตัวมันเหมือนกันเลยดูดิ ลายเดียวกันเลย
นี่มันยิงไข่อยู่ไหนเอาไข่
ไข่อยู่ไหนฉันอยากกินไข่ดาว
เอาไปจิ้มตาไก่
ทำ
จะกินไข่ดาวน้องภพลอดท้องมันแบบชิวๆมากอะแสดงว่าตัวนี้ใจดีใช่ไหมมันไม่เตะน้องภพใช่ไหมแล้วมันก็ไม่สะบัดหางใส่น้องภพด้วยใช่ไหม
จิ้ม
มันจะฟาดหางหรือเปล่าน่ะ
ไม่
มันเหมือนจระเข้เอ้ยมันเป็น
เพราะว่า
ไดโนเสาร์ฟาดหาง
เพราะว่ามันรู้ว่าเราเป็นพวกมัน
อ๋อมันรู้ว่าเราคือเพื่อนมันแต่ต้องระวังมันฉี่ใส่นะ
ป่านู้นอ่ะ
<laughs> อุ้ยมันมีป่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ไปดู
ไปดูดิไปดูดิ
น้องภพ ไปดูซิมันจะต้องเจอพันธุ์อะไรแปลกๆอีก
เต่าด้วยเต่าล้านปี
โอ้มีเต่าด้วยอาจจะได้ไข่เต่าล้านปีมาก็ได้นะน้องภพปะไปดูไปดูระวังนะลูกรถมาไปเลยใจเย็นใจเย็น ตอนนี้เราข้ามฝั่งมาที่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ เราข้ามมาอีกป่าอีกฝั่งหนึ่งแล้วนี่คือคิโลเทอเรียม โอ้ยมันเหมือนแรดแล้วแหละ
แล้วต้องมาขอไข่หน่อย
ขอไข่แรดโอ้ยแรดมันมีไข่ไหม จริงๆแล้วเนี่ย
มันไม่น่ามีนะคะ
มันน่าจะออกเป็นตัวไหม
ใช่ค่ะออกเป็นตัวมันไม่ออกเป็นไข่อะค่ะ
เอ อ แรดมันน่าจะเป็นตัวนะ
แล้วตัวนี้มีไข่ไหมอ่ะ
เฮ้ย เขี้ยวมันดิ
หือ
มันจะไล่ควิดหรือไม่เนี่ย โอ
โอ้
้
โดนสตาร์ฟไว้อยู่
ต่อสู้มันกับมันไหวอยู่นะ
ฮะ
ต่อสู้กับมันไหว
หรอไหวหรอ
ตัวตัวแค่นี้แต่มันตัวใหญ่จังไง
มันใหญ่นะพวกตัวเล็กตัวนิดเดียวเองอะแล้วดูเขี้ยวมัน
ใช่
มันจะมาแล้วมันจะมาขีดหนูตีมันคว่ำเลย
จี้ จะควิดเรา <laughs> น้องภพจะเอาอะไรตีมันน่ะพบจะเอาอะไรตีมันเอาไม้ตี
หรือว่าฟันมันดีกว่า
นี่หรือเอาเอาเพื่อนน้องภพไปสู้เหรอนี่
พัน
จะเอาลิงบูไปสู้กับไอตัวแรกนี่เหรอ
ไม่ใช่จะพับให้มันคว่ำ
ไม่น่าจะไหวแหละ นี่หมีอันนี้อะไรนะพอมาดูดิ เนี่ย
ได้ได้
เนี่ยเหมือนหมีเลยอะ อ๋อโหนี่สงสัยจะให้มันกินคีบีดังงูใช่ไหมมันก็เลยเชื่องเลยใช่ไหมมันยอมให้พวกเราขี่เลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วให้กินตัวนี้
อ่ะให้กินบูบู <laughs> ให้กินบูบี้ ให้กินโอ้โห
ไปเลย
หมีกินบูบี้ <laughs> ไปแล้วขี่แล้วตุ้ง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 ชี่ตุ้งชี่ตุ้งตุ้งชี่ <laughs> อันนี้มันเชิดอันนี้มันเป็นเองกอร์ตุ้งชี่ตุ้งตุ้งชี่ตุ้งตุ้งชี่ตุ้งชี่ตุ้งชี่เอ๊ะเราจะขี่ข้ามฝั่งไปทางไหนอ่ะไปดูอะไรกันอีกอ่ะ ทางนู้นมันมีเต่ายักษ์ด้วยเหรอใช่ไหม
ใช่
พี่กัดไปสำรวจมารอบนึงแล้วใช่ไหมเออไปดูไหม
ก็มีคอกไดอีกตัวหนึ่ง
ไปพาหมีขี่ไปดีกว่าไปตุงชี่ตุงตุงชี่ตุงชี่ตุง <laughs> เอาเอาเอา ขี่มาแล้วโอ้ เฮ้ยมันเหมือนในในตู้เกมเลยอะขี่แฮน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 อะซิ่งไปเลย <laughs> ไปซิ่งไปข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นดีกว่า ไปป่าโคตรซิ่ง ไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งๆไม่ได้ <laughs> พี่น้องภพมาทางนี้ลูกไม่ต้องข้ามลูกไปนู่นไปนู่นมันยังมีอีกป่าหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปดูนะ
โคตรวิ่ง
ป่าเนี้ย
แต่หน้าเขากำลังขับรถไป
ใช่เดี๋ยวป้าเขาก็ตามเราไป
เราคนวิ่ง
เนี่ยแต่ตอนเนี้ยพี่กัดอะกางเกงลายเหมือนไอตัวฝั่งตรงข้ามนู้นมากเลยอะลายเหมือนกันเป๊ะ
คน
ไปแล้ว ค่อยๆนะลูกเพราะว่า เหนื่อยเป็นไงลูกลิงบู้
อันนั้นเหมือนเจอตัวกินมดเลยค่ะ
เหรอ
แล้วก็เจอเต่าเต่าล้านปี
มีตัวกินมดด้วยมีเต่าด้วย
เต่าล้านปี
ดูสิ
แล้วก็จระเข้
โหนี่หลายตัวเลยเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ใหญ่ ตัวใหญ่กว่าพี่กัดอีก เมกาโลเชลิส นี่ตัวนี้เมกาโลเชลิสก็คือเต่านั่นแหละ
ตัวจริงมันขนาดเท่านี้ไหม
เต่าล้านปีมาก
กินเข้าไป
คะ หรือมันไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่าแต่เต่ามันก็มีไข่นะอุ้ย
ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
ไข่เต่า
มันกินหญ้าเหรอ
ให้มัน
กินหญ้าเหรอ
ไม่กินอ่ะ
เออมันไม่กินแล้วอ่ะ
ไม่กินไหม
สงสัยตรงนี้จะไม่มีไข่อุ้ยดูหน้ามันดิหน้ามันเหี่ยวมากนะเนี่ย มันแก่ บรามาทอเรียม
ใหญ่นะ
เทอเรียมบรามาเทอเรียมมันก็เหมือนยีราฟปะเหมือนกวางบนยีราฟ
เขามาจุ๊บมันหน่อยมาจุ๊บ
ขายีราฟคอก็กึ่งกึ่งยีราฟ
ใส่บิ๊กอายด้วย
ใส่ big eye ด้วยอุ้ยนี่ไงเจอเข้อีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้ย
นี่ไง อันนี้สัตว์โปรดพี่กัด
โอ้จระโขง
ไปควบ
จระเข้จระโขง
อันนี้สัตว์โปรดพี่กัด
ตอนนี้เราทำให้มันเชื่อง
แต่หนูเอามือไปใหญ่ได้ว่าหนูเป็นเพราะว่าหนูเป็นเพื่อนกับมัน
งั้นขึ้นไหม ได้
เหรอ
ไป
เป็นเพื่อนกับจระเข้ไป
มือไปใหญ่ได้นะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับมัน
ขี่ตัวเนี้ยมันไม่ได้ชื่อจระเข้นะ
แต่ไม่เอามือไปใหญ่ไม่ได้มันไม่ใช่เพื่อน
มันชื่อว่า
มันชื่อว่าเออจริงๆอ่ะชื่อจระเข้สยามอ่ะเพราะมันคือเหมือนจระเข้ไทยมากเลยมันเป็นดึกดำบรรพ์ใช่มันเป็นจระเข้ดึกดำบรรพ์แล้วมันก็โตมาจนถึงตอนนี้เลย
งั้นอันนี้ก็ไข่ มันก็ต้องวิ่ง
โอ้แฮนแฮนแฮนโอ้โห
เพื่อนพี่กัด
ซิ่งอ่ะซิ่งอ่ะโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งๆไม่ได้โอ้โห น้องภพจะขี่แบบจระเข้แบบโคตรซิ่งเลยใช่ไหมครับ
อันนี้สัตว์เพื่อนพี่กัสค่ะ
โคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดใช่ไหม
ไม่ใช่เพื่อนพี่กัดเพื่อนหนูนี่แหละหนูก็เลย
เพื่อนน้องภพเอง
ไม่ใช่เพื่อนพี่กัดไง
เพื่อน
ไปด้วยโอ้ยผมซิ่งไปเลยซิ่ง
เพื่อนวบ
เพื่อนน้องภพนะ
ไปเลยไปด้วย
เอ๊ะ
นาเนาพี่กัดเกาะหางไปแล้ว
ไปด้วยไป
โคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดแล้ว
จับอยู่ไปเลย
ไปเลยครับไป โอ้ซิ่งจัดโอ้โหซิ่งจัดพี่กัดล่วงแล้ว
วิวเลย
โอ้น้องภพขี่ซิ่งขนาดอะ
ใส่บิ๊กไอด้วย
โคตรซิ่งโคตรแซดมากๆตอนนี้
เมื่อกี้
เหลืออีกสองตัวที่เรายังไม่เห็น
ฮิปโป โปเตมัส
ฮิปโปโปเตมัสเอาใช่เนี่ยคือฮิปโปโปเตมัส ตัวนี้ก็ขี่ได้แต่น่าจะล่วง
มีไข่ไหม
<laughs> ไข่ฮิปโปไม่น่ามีนะ
อันนี้
จะเป็นคนที่เจ้าของไข่อย่างเดียวเลย
นี่สมเสร็จหรือเปล่า
อันนี้คือแอนทราโดเทเรียม
อันนี้ก็ขี่ได้ดิ
คล้ายๆสมเสร็จเลยเนาะ
ตึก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 
สมเสร็จอ๋อใช่ค่ะสมเสร็จที่มันกินมดอะค่ะ
ตัวเหมือนเลยใช่
อุ้ยมันมีขนด้วย
ขนปลอมขนจินเหรอ
ขนจินใครขึ้นขบไปข้างหน้าเลยขึ้นได้ไหมเอาเอาไปปึ๊บเอาโอเคเอาเอาเร็ว
อึ๊บ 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 อึ๊บโอ้โหในที่สุดก็ขึ้นได้
เร็ว
อ่ะขับขับน้องโบจะขับ
เฮ้
จะขับโคตรซิ่งอีกแล้วเออโอ้โหโอ้โหหลังติดเบาะหลังติดเบาะโอ้โหหนึ่งถึงร้อยภายในสามวิเร่งเร็วเร่งเร็วมาก
โอ๊ยพี่กัดมันวิ่งเร็ว
โอ้โหเร็วมากเร็วมาก โอ้ยตกตกโหโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโหกิ้งกันกระจัดกระจายโอ้โห
เมื่อกี้แขนโดน
ความซิ่ง
ไอตัวนี้ก็ต้อง
แขนโดนเลย
แขนโดนขนมันเลยนะ
แขนโดนขนเลยโอ้โหอันนี้มันคือแฮนด์เอาไว้บิดใช่ไหม
มันขูด
เอา
โอ้ยตัวนี้ซิ่งสุดสรุปว่าเนี่ยโคตรซิ่งโคตรแซดมาก
มีมีที่บิดด้วย
มีที่บิดด้วยเดี๋ยวเราไปดูไข่แบบว่าใหญ่ๆอ่ะไข่ยักษ์ยักษ์อ่ะกันดีกว่าข้างหน้าโอ้มีเยอะเลยอ่ะน้องภพไหวไหม
ตรงนู้นยังมีอีกอ่ะ
ไหวอยู่อ่ะ
ไหวเหรอ นี่มันมีตัวสู้กันฝั่งนู้นด้วยนะ
เพราะว่า
น่าจะสไปโนซอรัสแน่
เหรอสไปโนเหรอ
ใช่น่าจะใช่
สไปโนสาหร่ายสลูบลูเอ้ยรถรถระวังรถ ไปฝั่งโน้นไป
สไปโนสาหร่าย
รถไม่มีค่อยๆนะเดี๋ยวสะดุด